เอ๋กระบองเพชรของคุณพ่อ หลังจากที่สูงมากๆเลยนะคะ ยืนคู่กันนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องได้หักลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะน้องก็จะแตกออกจากกอเดิมนะคะ แตกออกหลายกิ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเข็มพรจะ เข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้นะคะคือจะเป็นลำต้นหลักของน้องเลยนะคะ แล้วคราวนี้นะคะคือน้องค่อนข้างที่จะสูงมาก น่าจะประมาณ200เนาะ200เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้ลมมาค่ะทำการโค่นค่ะ อันนี้นะคะคือน้องนะคะได้งอกขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ แล้วก็งอกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะน้องก็เดี๋ยวเข็มพรให้ดูใกล้ๆนะคะ น้องก็จะงอกขึ้นมาใหม่แบบนี้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวตัวนี้นะคะก็จะสูงขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเข็มพรจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะตรงกลางๆนี้นะคะคือ ตรงกลางนี้นะคะคือเป็นต้นหลักที่หักออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นชิ้นส่วนน้องนะคะที่หักออกนะคะ แต่ว่าน้องก็เกิดใหม่ได้ตลอดนะคะ ให้ชมมุมนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่หักออกนะคะ แต่น้องก็จะงอกขึ้นมานะคะ ตรงที่เข็มพรชี้ให้ทุกคนได้ดูนะคะ น้องก็จะงอกขึ้นมาใหม่อีกเรื่อยๆนะคะ มีน้องมดมาด้วยนะคะ น้องมดหรือแมลงอะไรเอ่ย เดี๋ยวตาเอตาเอตาเอ มีแมลงมุมด้วยนะคะ ก็จะ มาเกาะที่ลำต้นของน้องนะคะ ตอนที่น้องต้นใหญ่นะคะ ทุกคนเข็มพรอยากจะบอกว่า น้องนะคะมีดอกที่ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ที่มารับชมกระบองเพชรสวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ